สวัสดีครับกลับผมนูแมนเองเกม caster จะมา cast เกม fcmobile นะครับผมวันนี้ผมมา cast เกม fcmobile เป็นแมนยูเจอเจอกับเอ่อนาโปลีนะครับ เป็นเป็นทีมจากฝรั่งเศสที่ได้แชมป์ไปเมื่อเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ มามาคารัสฟอร์ดแอนมามาคารัสฟอร์ดทึบโชว์ skill โอ้โห โดนดักไปได้ครับ อันนี้ผมจะเวอร์เวอร์นะครับช่วงช่วงครึ่งแรกครับ เพราะเพราะมันค่อนข้างเร็ว เพราะมันค่อนข้างเร็วไปหน่อยครับอีริกเซนฮอยลุนแรดฟอร์ดมันก็ค่อนข้างกระตุกเลยนะครับ ขออภัยนะครับสำหรับช่วงแรกแรดฟอร์ดทุบแทงมา จริงๆมันควรโยนนะครับ เอาอีริกเซนนะครับ ยิงพลาดนะครับ ไม่เป็นไรครับบูโน่อีริกเซนส่ง แต่ส่งพลาดอีกแล้วครับ ผมเบลอๆครับช่วงช่วงแรกๆครับผม ฝั่งนั้นเลี้ยงมา เลี้ยงมา เลี้ยงมาซึบสกัดไว้ได้ครับ ฝั่งนั้นก็เลี้ยงมาอีกครับโหโหดจริงๆเลยครับฝั่งนั้นถือถ้าหากมารอบนี้ได้แปลว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับ นาโปลี หรือว่าเจอทีมโหดวะ ไม่มั่นใจครับ ก็ดูต่อไปนะครับท่านผู้ชมนี่อีริกเซนอุ๊บสกัดสกัด โอ้โห โดนเปิดประตูแรกเลยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับประตูแรก นี่ครับ ย้อนย้อนให้ดูแต่เพียงเท่านี้ครับ ผมรู้สึกว่าเกมมันเร็วๆยังไงก็ไม่รู้ครับ ตอนเล่นแรกๆครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดใช้ skill ส่วนตัวครับลากมา ลากมา ลากมา โยนให้ฮอยลุนนะครับ โขกครับ แต่แต่โขกไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ มันกดยิงมันกดยิงไม่ออกครับ สงสัยเกมจะ delay เล็กน้อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าต่อให้แล้วกันนะ เกมนี้ bug แหลกสแลกขาดเลยครับ โอ้โห จะโดนลูกสองไหม จะโดนลูกสองไหมครับพี่น้อง ผมคิดว่าน่าจะโดนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สกัดไว้ได้ โอ้โห โอนาน่าออกมารับครับ ถือว่าเป็นโกลที่ใช้เท้าได้ดีนะครับ แต่จริงๆเขาก็พุ่งตัวออกออกมารับนั่นแหละครับ ก็บนบนไว้นะครับนะแรดฟอร์ดโชว์ skill ครับเอ่อเทคนิคหากินนะครับ อ่า โชว์ skill อีก โยนไปฮอยลุน โอ้โห โขกไม่ติดอีกแล้วครับ กดยิงไม่ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ผมพูดจริง ๆ นะครับ มันมันเออแล้วก็ bug bug นะครับนะแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโยนให้ฮอยลุน แต่ฮอยลุนก็ไม่ยอมเทเอ่อ take ตัวขึ้นโหม่งนะครับโซสงสัยสงสัยจะเหนื่อยครับ หมดเวลาแล้วครับครึ่งแรก ครึ่งแรกนี่โรยถ้วยมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มีครึ่งหลังนักเตะนี่เดินออกไปโดยความเศร้าซึมครับอ่าสั่งบุกเลยครับ รู้สึกว่าจะช้าลงแล้วเกมจะดีขึ้นแล้วนะครับ อ่าส่งไป ส่งกลับครับ ส่งให้บูโน่ เฟอร์นันเดส ส่งให้คาซิมิโร่ ส่งให้แรดฟอร์ดนะครับ คาซิมิโร่โยนให้แรดฟอร์ด โชว์ skill อีกแล้วแรดฟอร์ดทุบยิงเองครับสะบัดยิงครับ แต่โก แต่ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับ วิ่งครับ ได้เตะมุมครับผมบูโน่ เฟอร์นันเดสเปิดมา วาราน เทคตัวโมงครับ โอ้โห เข้าไปแล้วครับ วาราน สมกับเป็นสุดยอดกองหลังจริงๆเลยนะครับ เป็นของแมนยูนะครับ ถ้าเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์น่าจะเข้าไปแล้วอ่ะกานาโช ส่งให้คาเซมิโร่ส่งให้ฮอยลุนแรดฟอร์ดสูตรเดิมครับสูตรหากินนะครับบอลระดับไหนก็โดนฮึบโยนไปบูโน่เฟอร์นันเดสโคครับโอ้โหติดอีกก็ยิงไปอีกครับก็โคครับกานาโชครับติดรัวๆเปลี่ยนเปลี่ยนกองหน้ามาดูครับ อย่าเอ่อจะได้หายฝืดสักที บูโน่เฟอร์นันเดส เปิดไป แรดฟอร์ดครับยิงครับอือหือผู้รักษาประตูมึงก็ยังจะเซฟอีกมึงไปกินอะไรมาว่าตอนเช้าเซฟแล้วเซฟอีกครับเซฟชิบหายครับเซฟจนถุงมือจะขาดครับโยนพลาดครับผู้รักษาประตูก็รับไม่ได้ครับเหนียวหนึบเหนียวแน่นนะครับ
Wow.
สมก็ได้แชมป์ในรอบสามสิบปีจริงๆครับนาโปลี เล่นกันเป็นทีมชิบเป๋งเลย ชนะโคตรจะยากนะครับ เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับจะโดนลูกสองหรือไม่จะโดนลูกสองหรือเปล่าวารานอือหือวารานนะวิ่งมาทันนะ ถือว่าเป็นกองหลังที่มีความเร็วคาเซ แรดฟอร์ด สูตรหากิน สูตรหากินนะโอ้โหไปต่อ ส่ง ไม่ส่งครับยิงเองแม่งโอ้โหติดนะ ยิงครับโอ้โหไม่เข้าครับบูโน่บอกมึงเล่นอะไรแบบนี้วะ เตะได้เตะมุมครับอ่าโยนมาวารานเอ้า อะไรแบบนี้วะเอ้ายิงแม่ง บอเข่า ยิงอีกก็บอเข่าครับผู้รักษาประตูเหนียวจัดจัดเหนียวจริงๆครับไม่รู้ไม่รู้ถุงมือทำด้วยอะไร เขาเหนียวเขาเหนียวจริงๆครับเอาโขกมั่วเลยครับ ผมรู้สึกว่า <laughs> นักเตะจะ ไม่เอ่อไม่เอ่อบอจอยเลยนะครับ รู้สึกว่าเล่นเล่นแล้วควบคุมไม่ค่อยได้เลยนะครับหลังๆเอ่อเอ่ออย่าเป็นแบบนี้ตอนแชมป์นะท่านผู้ชม อันนี้เป็นต่อไปก็เป็นศึกชิงแชมป์นะครับ ก็หลังจากจบเลขวันแอนเลขทูนี้นะครับไปต่อบูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่บูโน่โอ้โห อันนี้เยอะโยนมาฮึบโคครับผู้รักษาประตูก็ยังรับไว้ได้ครับมึงก็เกินไปครับ นับถือจริงๆเลยนะเก่งชิบเป่งครับอ่าโยนไปโยนไปโอ้โหถ้าถ้าต่อเวลาให้อีกนิดหนึ่งนะน่าจะเป็นประตูครับเสมอกันนะจับมือกันปะปราย ก็ นี่ก็เป็นสกอร์หลังเกมครับก็รู้ว่าผมยิงเยอะไปขนาดไหนครับก็มาเล่นต่อกันเลยนะครับ ก็ตัดครับ ตัดเข้าสู่สนามครับเลขทู มาต่ออันนี้แข่งอยู่ในบ้านแมนยูนะครับ ฮะห้ามแพ้เด็ดขาดนะครับแมตช์นี้แพ้คาบ้านนี้โดนล้อโดนล้อหนักล้อนานนะครับท่านผู้ชมแฟนแมนยูน่าจะเข้าใจอ่ามาแรดฟอร์ด แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด โชว์ skill ส่วนตัวครับ แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดทุบโยนไปฮอยลุนโคครับไม่เข้าครับแต่กดยิงครับกดยิงไม่ติดอีกแล้วครับไม่รู้ทำไมครับ ท่านผู้ชม คิดหนักเลยนะครับรอบนี้โคตรโหดนะครับ ก็คลิปนี้ผมทำด้วยใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับ อย่าดูอย่าลืมแชร์แชร์ให้เพื่อนมาดูกันเยอะๆครับ ผม เอ่อผมจะได้มีกำลังใจทำต่อครับนั่นแหละครับอ่ะลากมาแบบนี้โอ้โหเกือบเป็นประตูครับนิดเดียวครับถ้าเป็นแล้วก็มีเสียวมีเสียวอย่างแน่นอนบูโน่ คาเซมิโร่ แรดฟอร์ดสูตรประจำ สูตรลับความอร่อย ก็คือความกลัวแรดฟอร์ดฟุบโยนมา หอยลุนโคครับผู้รักษาประตูก็ยังเซฟไว้ได้ครับ มึงก็โหดเกินจริงๆครับโหดเกินนะโยนมาวารานโคก มาติเนสยิงครับแต่กองหลังยิงครับมันจะมีแรงยิงได้ยังไงวะ อืม มาติเนส เดียโก้โจต้า <laughs> เดียโก้ดาโลครับพูดผิดอ่าโยนมาคาเซมิโร่ครับโคเข้าอีกแล้วครับ โถสุดยอดฮีโร่เลยนะบูโน่ส่งให้คาเซครับแล้วก็โคเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นย้อนนะย้อนนิดหน่อยดูนะบูโน่เฟอร์นันเดส ปุ๊บมาโยนคาเซโคเข้าครับเป็นประตูครับผม ก็มีอันนี้มีย้อนดูยาวหน่อยนะก็ใครชอบดูย้อนยาวๆนี้ช็อตช็อตยังสวยครับดูครับอือหือ มึงมึงเซฟได้มึงก็เหนือมนุษย์น่ะพ่อหนุ่ม อ่าหนึ่งศูนย์นะครับแต่นำไปแล้วนะสกอร์รวมสองหนึ่งนะครับผม มาดริดมาดริดจะเป็นไงบ้างนะ อ่าไปต่อนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโดนโดนจานเล่นนะเมื่อกี้เห็นเห็นนะวิ่งครับฝั่งนั้นได้เอ่อได้ฟรีคิกครับ เปิดมานาโปลี เออเปิดมาวันนี้เอ้า แบบนี้จะเป็นลูกไปได้ยังไงครับ ฝั่งฝั่งผมได้เปิดจากโกครับโอนาน่า ส่งให้ใครวะเอ่อ เอ่อแม็กไกว ช่างมันแล้วกันแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดสูตรสูตรหากินสูตรหากินสูตรหากินโยนให้ฮอยลุนฮอยลุนโคครับโอ้โหผู้รักษาประตูเกือบเซฟไว้ได้นะครับหลุดหลุดมือไปนิดเดียวเองครับนิดเดียวครับดูครับ ปึ้งโยนนะเกือบเซฟไว้ได้แล้วนะผู้รักษาประตูมึงเหนือมนุษย์จังวะ เหลือเชื่อครับสามหนึ่งครับสกอร์สกอร์ค่อนข้างสวยงามครับแต่แต่สกอร์กับบาร์เซโลนานี่สวยกว่านะครับโคตรฮาเลยครับฮากับสกอร์ครับว่าแม่งเอ่อนาโปลีแม่งแข็งกว่าบาร์เซโลนาอีกเหรอวะเหลือเหลือจะเชื่อครับ โยนไป เนี่ยครับตัดสินใจยิงเองครับกานาโชแต่ก็ยิงพลาดอีกแล้วครับ ยังกด ยังกดไม่ลงครับ จะหมดครึ่งแรกแล้วหรือไม่นะครับผมคิดว่าน่าจะหมดครึ่งแรกแล้วนะครับผม ก็มาต่อ มาต่อ จะโดนไหมครับอเล็กซิสเอ่อแมชิแมงครับชื่อเฮียอะไรวะยาวชิบหายครับไม่อ่านแล้วกันนะขออภัยด้วย นะครับผม ไปต่อผมรู้จักแต่โอซิงเมงครับ นี่ ส่งไป ส่งไป ส่งไปแรดฟอร์ด ใช้ skill ประจำตัวแต่โดนดักครับโดนสกัดดาวรุ่งครับสกัดดาวเกิด โดนโดนคุมกำเนิดซะแล้วสูตรนี้ครับ จะใช้ได้กับเรอัลมาดริดหรือเปล่าครับ ก็ไม่ได้ spoil คลิปหน้านะครับก็ อย่าลืมกดติดตามครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากกันกดไลค์ครับคนอื่นจะได้มาเห็นด้วยนะครับยิ่งกดไลค์เยอะระระบบ YouTube จะดันคลิปผมขึ้นไปนะครับ ก็ระบบ YouTube ก็เป็นแบบนี้แล้วครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปด้วยอ่าแรดฟอร์ด มาคัสราดฟอร์ดมาคัสราดฟอร์ดอ่ามาคัสราดฟอร์ดนะครับ วิ่งมาแบบนี้ ยิงเองแม่ง ผู้รักษาประตูปัดออกไปได้นะครับผมผมได้ได้เตะมุมนะครับผู้รักษาประตูมึงจะเหนียวไปไหนวะ เหนียวจัดเหนียวจริงครับเหนียวเหมือนหลวงพ่อดีเคอาร์ครับบูโน่เฟอร์นันเดสครับยืนเฉยๆแป๊บหนึ่งโคครับโคไม่โดนโคไม่ลง
Wow.
อ่ากานาโชยิงครับแต่ก็ยิงพลาด ยิงแล้วยิงอีกไม่เข้าอีกเหรอวะ ผู้รักษาประตูมึงจะเหนียวไปไหนครับอาจจะหลุดไหมส่งพลาดนะครับ ลูกนี้ถ้าหลุดนี่เป็นประตูแน่นอนเอ้าชิปหายแล้วครับท่านผู้ชม ชิปหายแล้วชิปหายแล้ว เรียบร้อยครับเป็นประตูครับโดนสวบครับอ่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชม โดนโดนโดนยิงได้ครับแต่แต่ก็ยังชนะครับดูท่าดีใจครับท่าดีใจอย่างเฟี้ยวครับแฟนแมนยูนี่พ่อมึงอ่ะ <laughs> ด่าพ่อเลยนะครับ ทำให้นักเตะเสียขวัญกำลังใจส่งไปแรดฟอร์ดผมว่าผมต้องใช้สูตรหากินละอ่าไปต่อ แต่โอ้โหแต่โดนดักไว้ได้ครับโดนดักอนาคตครับเขารู้มากทำไมเนอะวันนี้นี่จะโดนจะจะจะโดนลูกลูกสามไหมวะจะโดนลูกตีเสมอหรือไม่ แรดฟอร์ด ใช้ skill ประจำตัวไหมไม่ใช้ครับโดนสกัดอีกแล้วแรดฟอร์ดผมเจ็บรัวๆฮอยลุน มันไม่ใช่กานาโชยิงเองครับแต่ก็ติดอีกแล้วครับโอ้โหมึงเล่นกันดีจังวะ ต่อให้เล่นดีเอ่อเอ่อไม่ชนะก็ศูนย์เปล่าไอ้น้องบูโน่โยนมาแต่แรดฟอร์ดก็ยังกดไม่ลงอีกครับไม่คมเอาซะเลย โอโอซิงเมงครับมาแบบนี้จะหลุดไหมจะหลุดไหมเกือบหลุดนะครับ ดีนะกองหลังผมรับไม่ได้โอ้โหหลุดนะครับแต่ก็เก้าสิบนาทีไปก่อนนะครับแต่ผมได้เตะมุมนะครับไม่รู้ทำไมหมดเวลา ก็ชนะเรียบร้อยนะครับผม ตีนี่ดีใจจัดนะครับชนะสกอร์รวมสามต่อสองนะครับก็สนามนี้สุดยอดไปเลยครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เนี่ยครับสกอร์ประมาณนี้อาจจะแย่กว่าเดิมนะครับมันยิงไม่เข้าจริงๆครับโกแม่งเหนียวจัดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม คลิปจวนจะจบอยู่แล้วครับอ่ารอบหน้าเจอเรียลมาดริดจริงด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย